เริ่มต้นกันที่ทำเนียบรัฐบาลครับเมื่อวานเราได้ชมทางโทรทัศน์ไปแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ ท่านไปเป็นประธานในพิธีรวมพลังแห่งความภักดีที่บริเวณสนามหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในบรมราชจักรีวงศ์นะครับและร่วมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศไทยในทุกด้านตลอดระยะเวลาการครองราชย์ถึง 70 ปีนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีข้าราชการ เจ้าหน้าที่ภายในที่ทำเนียบรัฐบาล ถวายสัตย์ปฏิญาณทำความดีทั้งกายวาจาและใจเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชฟังเสียงนายกรัฐมนตรีครับ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นางดวงดาวคำพิรา
จะซื่อตรงจงรักภักดี
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
เคารพกฎหมาย
เคารพกฎหมาย
รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
อย่างสมดุลและยั่งยืน
อย่างสมดุลและยั่งยืน
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล
ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
สงบสันติสุข
สงบสันติสุข
จะรู้รักสามัคคี
จะรู้รักสามัคคี
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนตลอดไป
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอประวารณาตัวว่า
ขอประวารณาตัวว่า
จะพัฒนาตนเอง
จะพัฒนาตนเอง
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
และในเวลาเดียวกันนะครับ 8 นาฬิกาไปที่อาคารรัฐสภาคุณพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสนชนะครับ รวมกระทั่งถึงร้อยเอกธินพันธ์นาคตะประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปทคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรทพร้อมด้วยสมาชิกสนช สมาชิกสปทข้าราชการของสภาทั้งสองสภาเลยนะครับ ก็ร่วมกันทำกิจกรรม รวมพลังแห่งความภักดีด้วยเช่นกันนะครับ โดย 8 นาฬิกานายพรเพชรนำร้องเพลงชาติ เชิญธงขึ้นสู่ยอดเสากล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดี และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ซึ่งบรรเลงเพลงโดยวงดุริยางค์ทหารเรือครับ หลังเสร็จพิธีร่วมกันทำกิจกรรมต้นไม้แห่งความภักดี เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยการเขียนข้อความปณิธานการทำความดี ลงในกระดาษรูปหัวใจ แล้วก็นำไปติดไว้บนต้นไม้ บริเวณหน้าประตูทางเข้าอาคารรัฐสภาครับ
นี่ก็เป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเมื่อสักครู่นี้ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติ ส่วนราชการต่างๆรวมถึงส่วนราชการในต่างจังหวัด แล้วก็บริษัทห้างร้านรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่อีกหลายแห่งก็มีกิจกรรมกันทั่วประเทศนะครับไปดูที่กองทัพเรือบ้างครับที่กองทัพเรือเมื่อวานนี้พลเรือเอกณอารีนิต ท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับเป็นประธานในการจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี เพื่อประกาศความจงรักภักดี และร่วมลำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวานนี้นะครับที่หอประชุมกองทัพเรือบริเวณลานทัศนาภิรมย์นะครับ กิจกรรมครั้งนี้กำลังพลกองทัพเรือ หน่วยราชการสถานศึกษาและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับไม่ได้มีแต่ทางกองทัพเรือหน่วยงานเดียวแต่เป็นสถานที่ของกองทัพเรือ ทางกองทัพเรือยังมีกิจกรรมทำความดีเพื่อถวายในหลวงอีกหลายเรื่อง การทำความสะอาด สถาน สาธารณสถานเพื่อบริการสาธารณะ การเยี่ยมคนไข้ตามโรงพยาบาลอ่านหนังสือให้คนพิการ บำเพ็ญกุศลทางศาสนาจัดนิทรรศการ การทำกิจกรรมปฏิบัติธรรมนะครับเก็บขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาอีกหลายเรื่องนะครับ ในส่วนของหน่วยนาวิกโยธินกองทัพเรือ มีการแปลอักษรด้วยจังกบ
ครับ
เป็นข้อความนาวิกโยธิน กองทัพเรือ กาย ใจชีวิต มอบเป็นราชพลีฮะ นี่เป็นถ้อยคำแปลอักษรของนาวิกโยธินกองทัพเรือนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ในภาพนะครับนี่อันนี้เป็นกองทัพเรือ ที่มีกิจกรรมกันนะครับกองเรือยุทธการกรมแพทย์ทหารเรือแปลอักษรเป็นรูปเลข9ไทย ที่นิยมกันมากๆก็จะมีเป็นรูปเลข9ไทยนะครับ ส่วนนาวิกโยธินเนี่ยจะเป็นภาพอยู่บนหน้าหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับอันนี้ก็งดงามแล้วก็ ร่วมจิตร่วมใจพร้อมใจกันเมื่อวานนี้นะครับ ที่ศิริราชครับอาจารย์กบฮะ
ครับที่ศิริราชพยาบาลนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลก็เป็นประธานในพิธีแสดงความจงรักภักดีด้วยเช่นกันนะครับโดยหลังเคารพธงชาติ 8 นาฬิกาศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์เป็นประธานในพิธีจุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และกล่าวนำปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีรวมพลังรำลึกโดยมีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร
ครับ
นักศึกษาประชาชนนะครับร่วมแสดงความจงรักภักดีและยืนสงบนิ่ง 89 วินาทีนะครับหลังจากนั้นร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงพ่อของแผ่นดินณศาลาศิริราช 100 ปีโรงพยาบาลศิริราชครับ ในขณะเดียวกันที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับไปกันที่กระทรวงสาธารณสุขที่บริเวณหน้าเสาธงนะครับนายแพทย์โสภณ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงข้าราชการเจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ด้วยเช่นกันมีการร้องเพลงชาติถวายเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์จากนั้นถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ขณะเดียวกันที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วยเช่นกันที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 นะครับถนนแจ้งวัฒนะนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนารักษาการเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จัดกิจกรรมร่วมยืนถวายอาลัยถวายสัตย์ปฏิญาณและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยเช่นกันครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นในประเทศ
ในประเทศ
พักนิดหนึ่งไปดูต่างประเทศบ้างต่างประเทศก็มีเอกอัครราชทูต ไทยณสิงคโปร์นะครับแล้วก็จะมีที่อินเดียนะครับไปดูคุณธงชัยชาสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์นำข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและชาวไทยในสิงคโปร์ร่วมกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีนะครับ อันนี้จัดที่สถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ นี่นะครับที่เห็นอยู่เรานำมาแค่บางจุดบางที่นะครับจริงๆเนี่ยจัดกันทั่วเลยนะครับ แล้วก็ที่สถานกงสุลใหญ่ณเมืองเชียงไน ก็มีกิจกรรมเช่นกันนะครับรวมพลังแห่งความภักดีมีพี่น้อง คนไทยข้าราชการนะครับในรัฐใกล้เคียงในอินเดียเข้าร่วมกิจกรรมด้วย คือนอกจากที่สิงคโปร์แล้วก็มีที่อินเดียด้วย นะครับ พรรคการเมืองฮะอาจารย์กบ
ไปที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับเมื่อเช้าเวลาเดียวกันเมื่อเช้าวานนี้นะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แกนนำพรรคสมาชิกพรรค เช่นคุณชำนิศักดิเศษนะครับรองหัวหน้าพรรคคุณองอาจคล้ามไพบูลย์คุณสาธิตปิตุเตชะคุณกสิทธิ์พิรมคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับรวมกระทั่งถึงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครอดีตสมาชิกสภาเขตร่วมร้องเพลงชาติกันครับในเวลา 8 นาฬิกาจากนั้นคุณอภิสิทธิ์เป็นผู้นำกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ฟังเสียงคุณอภิสิทธิ์ครับ
ข้าพระพุทธเจ้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะซื่อตรงจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่พลเมือง เคารพกฎหมาย รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างสมดุลและยั่งยืน ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ และสนับสนุน ให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้า จะเป็นคนดี มีคุณธรรม ร่วมกันนำพาประเทศชาติ ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน สงบสุข สันติสุข จะรู้รักสามัคคี เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และประชาชนตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอประวารณาตัวว่า จะพัฒนาตนเอง เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน ในการพัฒนาประเทศต่อไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัจจวาจา ว่าจะประพฤติปฏิบัติ ตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
นั่นก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็เข้าร่วมกันนะครับส่วนในต่างจังหวัดอาจารย์กบครับ
ครับทั่ว
เรียกได้ว่าทุกทิศทั่วไทยมีกิจกรรมนี้เมื่อวานนี้ครับ
ใช่ครับลงไปที่จังหวัดชุมพรนะครับที่โครงการตามพระราชดำริหนองใหญ่แก้มลิงตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับคุณณรงค์พลละเอียดผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรคุณสุพลจุลไสยนายกอบจชุมพรพร้อมด้วยข้าราชการต่างๆประชาชนนะครับที่เห็นในภาพราวๆ 5,000 คนก็ร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงพลังแห่งความภักดีด้วยเช่นกันนะครับโดยอีกที่หนึ่งฮะจากชุมพรลงไปที่นราธิวาสนะครับคุณสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็นำข้าราชการประชาชนทหารตำรวจกว่า 5,000 คนครับแสดงความจงรักภักดีรวมพลังแห่งความภักดีถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ศูนย์ราชการนะครับตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสไปที่อีสานกันครับจังหวัดกาฬสินธุ์นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรนักศึกษาต่างๆนะครับกว่าพันคนแสดงความจงรักภักดีถวายความอาลัยต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับลงไปที่ใต้ครับจังหวัดยะลาโรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์อำเภอเบตงนักเรียนกว่า 1,000 คนร่วมแสดงกิจกรรมพลังแห่งความภักดีนะครับแปลอักษรเป็นเลข 9 ถวายสัตย์ปฏิญาณขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยเช่นกันนะครับมาที่
ครับ ส่วนที่ปทุมธานีนะครับที่ปทุมธานีบริเวณโครงการสระเก็บน้ำพระราม 9อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ได้เคยช่วย พี่น้องกรุงเทพและก็ชาวปริมณฑลเอาไว้หลายครั้ง มีกิจกรรมนำโดยรองผู้ว่าปทุมธานีนายมนสิทธิ์ไตรสารธนวัฒน์นะครับกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีถวายความอาลัยต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 84 ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายจำเริญ ทิพยพงษ์ธาดา รวมพลังพี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพนะครับ จัดกิจกรรมเมื่อวานนี้ด้วยเช่นกันที่นครศรีธรรมราชนะครับ ที่จังหวัดตรังนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายสิริพัฒน์ พัฒกุล แล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีคุณชวนหลีกภัย นายกอบจ.ตรังคุณกิตหลีกภัยพี่น้องข้าราชการตำรวจทหารนักเรียนนักศึกษาพี่น้องประชาชน รวมพลังความจงรักภักดี จัดกิจกรรมบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ 5 อำเภอเมืองตรังนะครับกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณยืนสงบนิ่ง1นาทีนะครับ
ไปที่จังหวัดตากครับที่บริเวณศาลาทรงงานตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากคุณประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอพบพระก็เป็นประธานในกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีมีพี่น้องชนเผ่า7เผ่าที่อาศัยในพื้นที่อำเภอพบพระด้วยนะครับประกอบด้วยจีนลีซอมงอาขากะเหรี่ยงเย้าลาหูราว 1,500 คนร่วมกิจกรรมครับไปที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะครับนายไพบุญโอมากนายอำเภอเกาะสมุยนำประสบนิกรทำกิจกรรมร่วมแสดงความจงรักภักดีถวายสัตย์ปฏิญาณด้วยเช่นกันแล้วก็ช่วยกันเก็บขยะด้วยนะครับที่ชายหาด
ครับ อ๋อ
บริเวณตำบลอ่างทองระยะทาง3
ฮะ
กิโลเมตรฮะอันนี้ทำดีจริงๆครับเพื่อให้
อ๋ออันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
นักท่องเที่ยวตระหนักถึงเห็นความสำคัญของความสะอาดด้วยนะครับ
ครับอันนี้น่าสนใจมาก
ครับ
นะฮะที่อุดรธานีนะครับก็มีกิจกรรมเช่นกันอุดรธานีเนี่ยลงแขกเกี่ยวข้าวช่วยชาวนา รวมพลังแห่งความภักดีครับโอ้อันนี้ก็เจ๋งนะฮะ
ครับ
โดยที่อุดรเนี่ย นำโดยไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีคุณชยาวุฒิจันทระนะครับแล้วก็ตำรวจ แล้วก็ ทหารผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องประชาชนร่วมกันนะครับที่อุดรธานีที่พังงาครับ <coughs> สนามฟุตบอลโรงเรียนเกาะปันหยีฮะโอ้อันนี้ดังมากฮะ
นี่สนามลอยน้ำนี่ใช่ไหม
ดังมากครับสนามนี้ครับ
ครับเป็นสนามลอยน้ำนะครับสวยงามมากไปที่เกาะปันหยีนะครับโรงเรียนเกาะปันหยีจังหวัดพังงาคุณภัคพงษ์ทวีพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็เป็นประธานในการจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีนะครับ นักเรียนต่างๆเจ้าหน้าที่รวมกว่า700คนแปลอักษรเป็นรูปเลข9 ภายในรูปหัวใจครับแล้วก็มีเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสากล่าวถวายอาลัยปฏิญาณก่อนยืนสงบนิ่ง89วินาทีครับ
ครับ ครับ อันนี้ดังระดับโลกนะฮะสนามฟุตบอลเกาะปันหยีเนี่ยที่จังหวัดแพร่ครับ
ครับ
ผู้ว่าราชการนายวัฒนาพุทธิชาติ ก็นำพี่น้องประชาชนข้าราชการร่วมกันจัดกิจกรรมเช่นกันนะครับแปลอักษรแพร่ รักพ่อ กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็ร่วมกันทำความสะอาดสถานที่สาธารณะนะครับ
ไปที่นครสวรรค์ครับคุณธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์รวมทั้งประสงค์นิกรนักเรียนเจ้าหน้าที่ทุกหมู่เหล่าร่วมพลังแห่งความจงรักภักดีนะครับรวมกันประมาณ 2,000 กว่าคนแล้วก็รวมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับไปที่ นอกจากนครสวรรค์เสร็จแล้วนะครับก็ไปที่จังหวัดนนทบุรีครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ราชการจังหวัดก็นำราชการทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนประชาชนกว่า 3,000 คนร่วมกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีรวมกระทั่งถึงจัดการทำความสะอาดด้วยนะฮะอย่างที่นี่มีบิ๊กคลีนนิ่งแล้วก็ดูแลพื้นที่สาธารณะให้สะอาดครับ
ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับโรงเรียนสุรวิทยาคารเป็นโรงเรียนชื่อดังประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับก็จัดกิจกรรมเช่นกันนะครับรวมพลังแห่งความภักดี นี่ที่สุรินทร์นะครับมีครูนักเรียนร่วมกิจกรรมกัน นี่แหละครับ โรงเรียนสุรวิทยาคาร การแปลอักษรก็มีรูปหมายเลข 9 ล้อมด้วยสีขาวสัญลักษณ์นะครับที่เห็นอยู่นะฮะเลข 9 ตราสามห่วงเป็นตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน สุรวิทยาคาร นะครับแล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย3ห่วง
อ๋อ
นะครับ ก็คือมีภูมิคุ้มกันมีเหตุมีผลมีความพอประมาณ
ครับ
ที่เคยคุยกันไปนะครับ
ครับสวคนั่นก็คือชื่อโรงเรียนนะฮะไปกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็มีกิจกรรมเช่นกันที่บริเวณปราสาททองคำวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็เป็นการแสดงกิจกรรมความจงรักภักดีรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยเช่นกันครับก็ต้องเรียกว่าทั่วประเทศไปที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่บางกรวยนนทบุรีนะครับนายกรสิทธิ์ภักโชตานนท์ผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็เป็นประธานในการนำเจ้าหน้าที่พนักงานต่างๆถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับแล้วก็น้อมนำเศรษฐกิจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสืบสาน
ครับ
การพัฒนาประเทศต่อไปร้องเพลงสรรเสริญบารมีสำรวมจิตยืนสงบ 89 วินาทีนะครับณศูนย์กีฬากำธลสินธวานนท์สำนักงานกลางกฟผ.บางกรวยครับ
นั่นก็เป็นรัฐวิสาหกิจอีกหนึ่งแห่งนะครับเมื่อวานนี้ก็มีกันเยอะครับทั้งการบินไทยก็มีปตท.ก็มีนะครับหน่วยงานภาคเอกชนก็เยอะอันนี้กราบขออภัยหลายหน่วยงานแล้วก็พี่น้องประชาชน ในหลายจังหวัดนะครับที่ร่วมจิตร่วมใจกันเมื่อวานนี้ ท่านได้มีความภูมิใจในตัวท่านเองแล้วก็ความงดงามนั้นก็ปรากฏแก่คนที่อยู่รอบตัวนะครับขออภัยจริงๆไม่มีเวลาที่จะนำเสนอให้ทั้งหมดนะครับไปดูสีสันนิดนึง พี่น้องชาวฟ้าวันใหม่เราฮะ
ครับเพราะว่าตอนนี้เดินทางกันอยู่ที่ยุโรปนะครับเดินทางไปโคโลนเยอรมันหลายๆประเทศแต่ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนชาวบลูสกายก็คือบลูสกายครับเพราะว่าร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีตามคำเชิญชวนของรัฐบาลไทยที่เนเธอร์แลนด์นะครับคนไทยไม่อยู่ที่ไหนก็เป็นคนไทยฟังเสียงกันเลยครับ
ครับ นั่นก็เป็นพี่น้องชาวฟ้าวันใหม่
นั่นอยู่ชายแดนเยอรมันเนเธอร์แลนด์เลยนะครับก็ร้องเพลงส่งมาถึงเมืองไทยครับ
นะครับ